ลัคนาราศีที่สอง นะครับนะที่มีโอกาสที่จะปลดหนี้หรือได้ของใหญ่ นะครับนะหรือว่าหนี้เบาบางลงลัคนาราศีที่สองก็คือชาว ลัคนาราศี กรกฎ มีใครลัคนาราศีกรกฎ บ้าง นะมีใครลัคนาราศีกรกฎบ้าง พิมพ์ขึ้นมาให้ผมหน่อยสิ ลัคนาราศีแรกตุลลัคนาราศีที่สองคือลัคนาราศีกรกฎ นะครับมีใครลัคนาราศีกรกฎบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้ผมเลยนะกรกฎนะ นี่แหละนี่แหละมีเกณฑ์ที่จะปลดหนี้หรือหนี้สินเบาบางลงหรือได้ของใหญ่ อาจจะอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองสามอย่างตรงนี้ก็ได้ นะครับนะ นะครับ ชัดเจนนะชัดเจนนะครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะ อืม นะฮะนะครับ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับ นะ ชัดเจนนะ คุณอะไรเนี่ยมาม่ามินตราบอกว่าว่าแล้วสองเด้งเลยเราแน่ ขอให้สองเด้งเลยนะ นะครับนะฮะอ่ากรกฎขอปลดหนี้ก่อนเลยครับจารย์คุณไตรวุฒิพรหมแดงสวัสดีนะครับ ท่านใดผมทักทายไปแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะท่านใดผมอ่านไม่ทันก็ขอโทษด้วยนะครับ มันมองหลายจอแล้วก็ตัวหนังสือมันเลื่อนเร็วมากนะครับอืม ขอบคุณสำหรับ ของขวัญนะครับขอบคุณมาก สวัสดีค่ะอาจารย์ใครเนี่ยอ้าวเลื่อนไปแล้วอ่านไม่ทันอีกแล้วโอ้ นะ สองลัคนาราศีแล้วนะครับที่มีดวงที่จะปลดหนี้ หรือ ได้ของใหญ่ ของมีค่าของใหญ่ ที่สินเบาบางลงอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างก็ไม่แปลกนะครับอยู่ที่พื้นฐานดวงแต่ละคน นะ เมื่อไหร่อาจารย์จะมาเชียงใหม่อ๋อ ช่วงนี้ยังไม่ได้มีนัดหมายอะไรที่เชียงใหม่นะ นะครับผมเพิ่งกลับมาจากฮ่องกงกลับมาจากเอ่อสาธารณรัฐประชาชนลาว แล้วก็เพิ่งเสร็จงานอีเวนท์ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวยังไม่ได้มีโปรแกรมเลยที่จะ ใครเนี่ยใครส่งขนมอะไรขนมหวานมาให้เนี่ยเมื่อกี้นี้คุณอะไรนะเห็นไหม คุณมิกกี้ส่ง อ๋อส่งขนมหวานมาให้หรืออะไรอ๋อสายรัดข้อมือเหรอทำไมผมดูเป็นไอ้นี่วะเนี่ยไอ้ที่มันขายอยู่ในดันกินโดนัทนะ <laughs> ขอบคุณมากครับ นะ เพิ่งเสร็จงานอีเวนต์ไปเมื่อเอ่อเสาร์อาทิตย์นี้เองนะครับที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเดี๋ยวก็จะมีเกณฑ์ ทางอะแหละแต่ยังยังรอสรุปอยู่นะ ขอบคุณมากที่ทักทายกันนะฮะโอ้ก็ส่งสารและข้อมือมาไอ้นี่ก็ไปดูเป็นโดนัทอีกกูเอ้ย เออ อืมหัวจะปวดหิวเลยเนี่ยส่งมาเนี่ยอืม นะฮะ ชัดเจนนะ สองลัคนาราศีที่ดวงจะมีลาภลอยเอ้ยใช่ดวงจะมีเกณฑ์ปลดหนี้ หรือหรือ หนี้สินเบาบางลงหรือได้ของใหญ่ อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมีเกณฑ์มากๆเลยในช่วงจังหวะที่ดาวโคจรในลักษณะนี้ นะฮะนะฮะนะฮะ นะ